กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมี่ยม พลัส กศน.ตำบลห้วยยาง กศน.อำเภอเมืองสกลนคร กศน.ตำบลห้วยยาง ตั้งอยู่ที่บ้านนานกเขา ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารงานของนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร บุคลากรกศน.ตำบลห้วยยางประกอบด้วย นางสาววงลดาโคตรผาย ครูอาสาสมัคร นางพันธิพาเชื้อไทย หัวหน้าครูกศน.ตำบล นายเฉลิมพลพลศรีดา ครูกศน.ตำบล นางสาวณัฐนภัสผาด่านแก้ว ครูศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลห้วยยาง มีนักศึกษาหลักสูตรขั้นพื้นฐานจำนวน 214 คน แยกเป็น 3 ระดับ ระดับประถมศึกษามีจำนวน 19 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมีจำนวน 72 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมีจำนวน 123 คน ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลมีการพัฒนาศักยภาพตนเองอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาความรู้เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ มีการจัดทำข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อทำแผนปฏิบัติงานประจำปี ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายกศน.และมีการจัดทำระบบฐานข้อมูล เพื่อให้การบริหารจัดการเป็นปัจจุบัน ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลห้วยยาง มีโครงสร้างที่แข็งแรงมั่นคง มีความเป็นสัดส่วน มีการปรับภูมิทัศน์โดยรอบให้มีความสวยงาม ร่มรื่น สะอาด และปลอดภัย เพื่อรองรับผู้ที่มาใช้บริการ และสร้างบรรยากาศ เอื้อต่อการเรียนรู้ ดึงดูดความสนใจ โดยมีจุดเช็คอินถ่ายภาพสวยสำหรับผู้มาใช้บริการ มีสื่อการเรียนรู้คอมพิวเตอร์ Wi-Fi เพื่อสะดวกในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ กศน.ตำบลห้วยยาง มีการจัดศูนย์ 4 ศูนย์ให้สอดคล้องกับนโยบายกศน.คือ ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบล ศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ดิจิทัลชุมชน และศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities กศน.ตำบลห้วยยาง ได้จัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน 30 ชั่วโมง แบบชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จัดการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่ ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลห้วยยาง มีภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่าย ระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ระดับตำบล และระดับท้องถิ่น ร่วมจัดกิจกรรมนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครบ้านหนังสือชุมชน ร่วมจัดและส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาตลอดชีวิตของกศน.ตำบลห้วยยาง ได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการจัดทำข้อตกลง MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation การจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพชุมชนในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าพื้นเมือง เนื่องด้วยบริบท ชุมชนมีอาชีพหัตถกรรม ทอผ้าเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น และการนำวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นนำมาแปรรูปเพื่อจำหน่ายสร้างรายได้ เช่น พวงมาลัยจากผ้าขาวม้า พวงกุญแจจากเศษผ้า กระเป๋าจากผ้าขาวม้า เข็มกลัดติดเสื้อจากเศษผ้าพื้นเมือง กศน.ตำบลห้วยยางจึงได้นำเทคโนโลยีผ่านสื่อออนไลน์ Facebook Line OOCC กศน.ตำบล เพื่อเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าได้อย่างทั่วถึงและกว้างขวางมากยิ่งขึ้น